สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ J1Diaries บันทึกฝึกงานฉบับอเมริกานะครับ หลายๆท่านเลยก็ระหว่างที่เรากำลังรอนะครับ ทุกคนเข้ามาไลฟ์ อี พี นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่พิเศษมากๆเพราะว่า เรานะครับได้เตรียมข้อมูลนะครับแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะครับเกี่ยวกับ อี พี วันนี้ซึ่ง หัวข้อในวันนี้นะครับถ้าหลายๆคนที่ติดตามผ่านช่องทาง ไลน์ แอด Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับ อ่าก็จะรู้ว่าครับว่าหัวข้อเรานะครับวันนี้คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับเมื่อเดินทางถึงอเมริกานะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็จะมีการเล่าประสบการณ์การโดนสแคมโดยตรงด้วยจากผมเองครับซึ่งก่อนเราจะไปเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า อ่าตัวของผมนะครับพีทนะครับเคยเดินทางไปด้วยโครงการ เจ วัน นะครับที่อเมริกาถึงสองรอบเลยเพราะฉะนั้น ในหลายๆ อี พี ต่อไปเนี่ยคิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ในหลายอย่างที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแน่นอน ครับ ก็วันนี้นะครับก็มาฉายเดียวนะครับจะยังไม่มีคุณเอิร์ธนะครับก็เป็น อี พี แรกนะครับที่ ผมได้ขึ้นมาคนเดียวเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีจากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยว ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรา จะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าหัวข้อวันนี้มีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างครับที่ผมนะครับเตรียมมาให้ทุกคนได้ทราบก่อนที่จะเดินทางไปยังอเมริกานั่นเองครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับ เป็นทิปที่สำคัญที่สุด ที่อยากจะให้ทุกคน รู้ไว้ก็คือ พยายาม ดูภาพรวมหรือว่ารู้สึก พยายามอย่าละสายตาหรือว่า จากที่สาธารณะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการติดต่อกับ คนที่ไม่รู้จักในต่างประเทศนะครับถ้า ถ้าทำได้นะครับหรือว่าถ้า จำเป็นจริงๆที่ต้องติดต่อสามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ครับต้องบอกว่า culture ที่อเมริกานะครับจะเป็น culture ที่ค่อนข้างที่จะมีเสรีภาพแล้วก็ freedom เนาะซึ่งแต่ละ คนนะครับก็จะมีเคารพสิทธิ์ ของ แต่ละบุคคลด้วยซึ่งตรงนี้ครับ การที่เรา ไป รบกวนหรือว่าไปทำอะไรในพื้นที่ของคนอื่นหรือว่าไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรนะครับอาจจะทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ไม่ดีได้ ครับตรงนี้นะครับจะต้องบอกว่าที่แนะนำทิปนี้ขึ้นมาครับคือเพราะว่าที่นู่นนะครับ ต่างคนนะครับจะต่างใช้ชีวิต ของของตัวเองเลยก็คือ ถ้าเรานะครับได้ยินใครพูดอะไรหรือเราสนใจในสิ่งที่เขาพูดนะครับ ตรงนั้นครับจะทำให้เราตกเป็นเป้าสายตา แล้วก็อาจจะแบบ เป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพได้เช่นกันครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูนะครับว่า นอกจากการที่จะระวังตัวแบบนี้แล้วเนี่ยเราควรใส่ใจในเรื่องใดบ้างนะครับ หลังจากเราเดินทางไปถึงอเมริกาครั้งแรก ก็ อย่างแรกเลยนะครับที่หลายๆคนหลังจากเรา ดีใจนะครับที่ได้สัมภาษณ์วีซ่า ผ่านแล้วจากกงสุลนะครับ แล้วก็กำลังเดินทางเข้ามาในอเมริกานะครับ ที่ทุกคนจะต้องเจอเลย แล้วก็เลี่ยงไม่ได้เลยแน่ก็คือการเดินทางนะครับ หรือว่าการเดินทางเมื่อถึงอเมริกาครั้งแรก โดยที่หลายๆคนครับคิดว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ต้องเลือกสนามบินที่เป็นสนามบินหลักๆของ ประเทศอเมริกานะครับ อย่างเช่น เจ เอฟ เค นะครับที่นิวยอร์กหรือว่า แอล เอ เอ็กซ์ นะครับที่ แอล เอ ก็จะมีสนามบินย่อยๆอื่นๆอีกครับในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นเท็กซัสหรือว่าวอชิงตันวอชิงตันดีซีนะครับผม ซึ่งตรงนี้ครับต้องบอกว่า เป็นจุดที่มิจฉาชีพเยอะมากๆครับผม จะมีหลากหลายรูปแบบเลย จะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นรถแท็กซี่ปลอมการแลกเงินที่เรทราคาสูงผิดปกติ หรือว่ารวมถึงเป็นการ pickpocket นะครับการขโมยของจากเรานะครับถ้าเราไม่ทันสังเกต ก็วันนี้นะครับจะมาแชร์ทิปนะครับวิธีการที่จะหลีกเลี่ยง เรื่องพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ จุดที่ หลายๆคนนะครับที่ควรจะเตรียมตัวก็คือเรื่องของ การ จ่ายจ่ายเงินนะครับหรือว่าการเลือกวิธีการเดินทางในอเมริกานะครับอย่าง ของพีทเนี่ยพีทเคยเดินทางไปที่นั่นนะครับทั้งสองรอบทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนเลยซึ่งแต่ละแบบนะครับก็จะต้องเลือกได้ไม่เหมือนกันอย่างเช่นเมื่อเราเดินทางไปถึงตอนเช้านะครับที่สนามบินก็จะยังมีรถสาธารณะอย่างเช่นเมโทรรถไฟรถรถรถบัสหรือว่าแท็กซี่ คอยเยอะอยู่ และหากเป็นตอนกลางคืนครับตรงนี้ครับอ่า terminal ต่างๆนะครับอย่างเช่นพวก terminal ที่มีรถ รถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่าเกี่ยวกับรถบัสคอยให้บริการก็จะปิดนะครับ คิดว่าตรงนี้ครับหลายๆท่านที่จะเดินทางไปต้องวางแผน ก่อนที่จะ เดินทางไปถึงครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเมื่อเราออกไป นอกสนามบินแล้วเนี่ย จะมีทั้งแท็กซี่ตัวจริงนะครับแล้วก็แท็กซี่ตัวปลอม แล้วก็ตรงนี้ครับจะบอกว่า แยกยากมากครับบางทีรูปลักษณ์ของรถนะครับจะ เหมือนกับแท็กซี่ทุกอย่างเลยแต่ว่าจะต่างกันแค่เลขทะเบียนตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับซึ่งเรานะครับที่เป็น คนไทยแล้วครับหรือคนที่เดินทางไปที่นั่นครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่รู้เท่าทันทริคพวกนี้ได้ โดยนะครับจะผมจะแนะนำนะครับวันนี้มีสองวิธีการเดินทางนะครับที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงปัญหาของรถแท็กซี่ปลอมได้ครับผม ก็ วิธีแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการใช้นะครับแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองครับ เช่นที่อเมริกาเนี่ยก็จะเป็น Uber นะครับกับ Lyft ซึ่งจะเป็นแอปที่ค่อนข้างมีความนิยมสูง แล้วก็สามารถ จ่ายเงินไปได้ก่อนเลย หลังจากเราจองหรือ Booking รถไปนั่นเองครับผม ตัว แอปพลิเคชันนะครับจะแนะนำเลยคือใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเช็ค rate ราคาต่างๆได้ แล้วก็ ดูสถานที่ที่เราจะไปได้ตั้งแต่ ต้นทางเลย ตรงนี้ครับที่ต้อง mention ขึ้นมาว่าเราจะเช็คราคาแล้วก็ดูได้เพราะอะไรนะครับ เมื่อถ้าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนะครับ ความต่างคือหากเราขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้วนะครับ หน้าสนามบิน แล้วเรายังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ กระเป๋าสัมภาระเมื่อเราเดินทางไปที่อเมริกาครั้งแรกจะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ซึ่งหลังจากกระเป๋าเนี่ยโดนยกเข้าไปในรถเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เหมือนเราจะกลายเป็นตัวประกันเลยทันที เพราะว่า ข้าวของของเราทุกอย่างคืออยู่ในรถแท็กซี่หมดแล้ว แล้วเงินหรือว่าการจ่ายนะครับ จะคิดตามระยะทาง ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าเขาจะพาเราไปอีกเส้นทางหรือเปล่า หรือว่ามิเตอร์เป็นมิเตอร์ปลอมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราอยู่บนรถแล้ว เราจะ เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยครับ เป็นตัวประกันอย่างเดียว เพื่อรอถึงที่หมาย แล้วก็จะได้จ่ายจ่ายเงินหลังจากถึงที่หมายนั่นเอง ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็เลย เหมาะสำหรับคนที่อยากทราบราคาก่อน หรืออยากรู้ระยะเวลาการรอหรือการจ่ายที่ชัดเจน และก็ปลอดภัยครับผมกับการโดนหลอกนั่นเองครับ ก็อีกหนึ่ง choice นะครับที่ เตรียมมานะครับ ก็คือ ขนส่งสาธารณะนะครับ จะแนะนำนะครับเป็นตอนกลางวันนะครับ จะไม่ค่อยแนะนำค่อนเป็นในช่วงค่ำหรือตอนเย็นสักเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งนะครับ เมื่อเราไปถึงอเมริกาครั้งแรกเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีสัมภาระที่เยอะแน่นอน แล้วหากเราเดินทางคนเดียวนะครับ การขนสัมภาระนะครับที่เยอะ แล้วก็ไปในที่สาธารณะต่างๆ อย่างเช่นรถบัส รถไฟ หรือตามสถานีนะครับ อาจจะทำให้เรานะครับตกเป็นเป้าสายตาของมิจฉาชีพได้นั่นเอง ครับ ตัวนี้ก็ หากเพื่อนๆหรือว่าผู้ติดตามนะครับที่ กำลังจะเดินทางไปตัว option ที่เป็นรถขนส่งสาธารณะก็เป็นอีก option ที่ราคาถูกนะครับ แล้วก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าควรศึกษาเส้นทางแล้วก็ เลือกเส้นทางให้ดี และเดินทางในตอนกลางวันหรือในตอนที่ผู้คนพลุกพล่านนะครับ เพื่อป้องกัน เรื่องอันตราย เรื่องการปล้น การจี้ หรือว่าการถูกขโมยของ แล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยครับ นี่ครับก็จะเป็น option นะครับที่ ผมนะครับแนะนำสำหรับการเดินทางนั่นเอง แล้วก็ อีกอย่างนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือการจ่ายเงินหรือว่าการใช้จ่ายต่างๆในอเมริกานะครับ อันนี้ก็ จะเกี่ยวโยงเหมือนกันครับ เพราะว่าเมื่อเราเดินทางไปถึงที่นู่นครั้งแรกเนี่ยเราจะยังไม่มีบัตร เดบิตของธนาคารที่อเมริกา หรือว่าเราจะยังไม่ค่อยรู้ว่าระบบของอเมริกานะครับ รับการจ่ายเงินแบบไหนบ้าง และจ่ายยังไงบ้างครับ แต่ว่า ตรงนี้ครับเราก็ ไม่แนะนำให้ พกเงินเป็นจำนวนมากเช่นกัน ก็วิธีแก้นะครับ มีวิธีไหนบ้าง นี้ครับก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับ ที่ผมเองก็ ลองศึกษานะครับ แล้วก็ใช้ด้วย แล้วก็เจอเองด้วยครับผม อ่า อย่างแรกเลยนะครับ การพกเงินสดนะครับ ควรจะพก อ่า ให้พอดีกับ อ่า วันนั้นๆ หรือว่าในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง อย่างเช่นเรา อ่า ต้องการเดินทางวันนี้ถึงที่หมาย อ่า ภายในหนึ่งวันนะครับ เราควร เตรียมเงินสดติดตัวไม่เกิน สามร้อย เหรียญ ครับ เพื่อป้องกันนะครับ การโดน จี้ชิงทรัพย์นั่นเอง แล้วก็เงิน ที่เหลือควรอยู่ในบัตรหรือว่าในธนาคารนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถกดมาใช้ได้ทีหลังนั่นเอง ตรงนี้ อ่า เพราะอะไรนะครับ ถึงจะเป็นจำนวนเงิน สามร้อย เหรียญ ตรงนี้นะครับ มี อ่า โลจิกครอบอยู่ก็คือ อ่า การเดินทางนะครับ ในอเมริกา ไม่ว่าจะด้วยรถไฟ รถบัส หรือว่าแท็กซี่นะครับผม อ่า การ spend เนี่ย minimum จะอยู่ที่ ห้า เหรียญนะครับ สำหรับรถบัส หรือว่า อ่า การเดินทางระยะสั้นไม่ถึง หนึ่ง กิโล หรือการขึ้นสถานีหนึ่งและลงอีกสถานีหนึ่ง ครับ ก็จะอัพขึ้นไปอีกเป็น อ่า รถไฟนะครับ แล้วก็รถ อ่า แท็กซี่ ตัวนี้ก็จะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาตามระยะทาง จะ แม็กซิมัม อยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเองครับผม แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเป็น private car นะครับ หรือว่าการ อ่า เช่า เช่ารถให้ไปส่งเหมา เป็นเหมาจ่าย ซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยกับการเดินทาง เมื่อเราถึงที่หมายเนี่ย จะไม่มีทางเกิน สามร้อย เหรียญแน่นอน ตรงนี้นะครับที่เราโฟกัสที่การเดินทาง เพราะว่าหนึ่งนะครับ ตามที่แจ้งไปก็คือเราเดินทางไปครั้งแรกของเราจะเยอะมาก ตรงนี้ คือต้องควร ควรระวัง มากเลย ครับ แล้วก็ อีกข้อนะครับผมที่อยากจะมาให้ความรู้นะครับ แล้วก็บอกหลายๆท่าน ก็คือเรื่องบัตรของบัตรเครดิตนั่นเองครับ ก็คือ ส่วนใหญ่เลยครับ คนนะครับที่เดินทางไปที่อเมริกาทั้งคนไทยหรือคนต่างประเทศเองเนี่ย จะไม่ค่อยทราบนะครับว่า ในบางสถานที่หรือว่าบางบริษัทของอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหาร พาหนะหรือว่าการใช้จ่ายต่างๆนะครับพวกห้างร้านต่างๆนะครับ บางที่จะมี policy นะครับในการที่จะไม่รับบัตรที่มาจากนอกอเมริกาหรือว่า non ยู เอส นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราถือบัตรเครดิตนะครับไม่ว่าจะเป็น Mastercard Visa ต่างๆของธนาคารที่ไทยนะครับถึงจะเป็นบัตรเครดิตที่ ใช้ระบบของสากลนะครับ อาจจะทำให้เราไม่สามารถใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆได้ในอเมริกาเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดครับที่หลายๆคนชะล่าใจโดยการที่เราใช้สินค้าบริการหรือว่าเราเดินทางไปแล้วและเรามีบัตรเครดิต แต่ว่าเราครับคิดว่าเราจะรูดบัตรเครดิตจ่ายได้แต่สุดท้ายแล้วครับตรงนี้ก็ พอรูดมาปุ๊บเราจ่ายไม่ได้เราก็ยังมีเงินสดสามร้อยเหรียญที่คอยที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้นั่นเอง ครับ โอเคครับตรงนี้ก็เป็นทริคสั้นๆนะครับในเรื่องของการ พกเงินนะครับแล้วก็การใช้บัตรเครดิตที่อเมริกา ครับผม ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องนะครับประสบการณ์ที่ผมเคยโดนสแคมมาด้วยซึ่งตัวนี้ครับก็จะมีความเกี่ยวโยงกันทั้งหมดเลยนะครับว่า โดนได้ยังไงโดนยังไงบ้างนี่ครับ ครับก็ ต้องบอกครับว่า เป็นการโดนสแคมครั้งที่สองนะครับที่ไปที่อเมริกา ซึ่งโดนสแคมนะครับที่ นิวยอร์กครับผมเป็นสนามบิน เจ เอฟ เค โดย เดินทางไปสองคนนะครับมีผมแล้วก็เพื่อน เราเดินทางไปถึงที่นู่นเนี่ยค่อนข้างจะ ตอน หัวค่ำแล้วกันครับจะถึงประมาณช่วงเวลาสามทุ่มของนิวยอร์ก ซึ่งสถานีรถไฟต่างๆเนี่ยเริ่ม บางเส้นทางเริ่มปิดกันแล้วแล้วก็รถแท็กซี่อะไรเริ่มน้อยลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม แล้วเราถึงนะครับเราตัดสินใจที่จะ เรียกรถอ่า Lyft นะครับหรือว่า Uber จากแอปพลิเคชัน แต่ว่าหลังจากเรากด เรียกไปแล้วเนี่ย บัตรเครดิตของเราครับทั้งคู่เลยเนี่ยไม่สามารถ ใส่ในแอปพลิเคชันของ อ่าแอปได้นะครับผมซึ่งเป็นแอปนะครับที่เราต้องโหลดมาในอเมริกาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาเลยตรงที่ว่า เราเรียกรถไม่ได้เราต้องหาวิธีไหนที่จะเดินทาง ไปยังตัวตัวเมืองดี ซึ่ง เมืองในอเมริกานะครับหลายๆที่จะตั้งสนามบินค่อนข้างห่างจากใจกลางเมือง อ่าประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลได้เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะนั่งพวกอ่า metro นะครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือว่าพวก Airport Link อะไรต่างๆเนี่ยครับ เข้าไปในเมืองกัน แล้วก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็จะนั่งเป็นแท็กซี่ครับผม ทีนี้ครับหลังจากเราเรียกแล้วเราจ่ายไม่ได้เนี่ย ในสนามบินครับก็ มีครับคน ที่เหมือน staff ครับ คอยมาเข้ามาถามเราตลอด มีหลายรูปแบบมากครับ มีทั้งใส่ชุดเครื่องแบบ ไม่ใส่ชุดเครื่องแบบมาถามว่า อ่า คุณต้องการรถแท็กซี่ไหม หรือว่าต้องการที่จะเดินทางเข้าไปในเมืองหรือเปล่า ซึ่งตอนแรกครับพวกเราปฏิเสธไปแล้ว แล้วก็ยืนยันที่จะ ใช้แอปพลิเคชันนะครับ ลองจนกว่าจะได้ แต่สุดท้ายครับเราก็เจอ อ่าบุคคลคนหนึ่งแล้วกันครับที่ใส่ชุด staff เลย ซึ่งมี มียูนิฟอร์ม มีผ้าคาด แล้วก็ผ้าเหมือน อ่าผ้าของคนจัดคิวรถอะไรครับที่นั่น แล้วก็มีวอล ซึ่งเขาแจ้งเรานะครับว่าเขาอะครับเป็น staff หรือว่าพนักงานของสนามบิน เจ เอฟ เค แล้ว ตรงเนี้ยครับที่เรากำลังจะหารถไม่สามารถอ่า มีรถมารับได้ เพราะว่ามี policy ของสนามบินไม่ให้รถเข้ามานะครับ ตรงนี้ครับเราก็ตกลงนะครับที่จะตามเข้าไปในจุดที่มีรถมารับ โดย เราไม่ทราบเลยนะครับว่าที่ที่เขาพาไปเป็น ชั้นที่ให้รถบุคคลทั่วไปนะครับ มารับได้เท่านั้น อ่า ตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราไม่ได้ศึกษามาด้วยว่า สนามบินที่ต่างประเทศหรือในอเมริกานะครับ บาง terminal จะถูกกำหนดอย่างชัดเจนเลยว่า จุดนี้ ได้สำหรับรถสาธารณะเท่านั้น จุดนี้ได้สำหรับผู้ที่มารับบุคคลทั่วไป แล้วก็จุดนี้สำหรับรถบัส ซึ่งครับเรามองว่า รถนะครับจะเข้ามาจุดไหนก็ได้นั่นเอง ทำให้เรานะครับได้ ตกลงนะครับที่จะ ไปนั่งหรือว่าใช้บริการกับเขานะครับ ซึ่งก็มีรถมาจอดรอรับเป็นคิว สวัสดีครับ สวัสดีช่องทาง Facebook ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อกันเลยดีกว่า ก็คือหลังจากเราขึ้นรถไปนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกค่าบริการมาครับว่าต้องจ่ายคนละประมาณ ไม่เกิน ห้าสิบ ยู เอส ดี ครับสำหรับสนามบินไป ถึงในตัวเมืองนะครับนิวยอร์ก แล้วเราก็ตกลงนะครับที่จะไป โดยการที่ในรถเนี่ยเหมือนเป็นการแชร์แชร์กัน กับ คนอื่นด้วยก็ จะมีนะครับ คนในรถอีกคนหนึ่งที่นั่งไปด้วยกันนะครับ ซึ่งมองเรามองนะครับว่าตอนนั้นอาจจะเป็นหน้าม้าหน้าม้าที่ทางสแกมเมอร์นะครับจัดขึ้นมาบนรถให้ เขาก็ หลังจากเราขึ้นรถกระเป๋าอยู่ในรถเรียบร้อยเสร็จสรรพ เขาก็ เราก็เดินทางกันครับ โดยการที่ driver เนี่ยก็มีการพูดคุยสอบถามทั้งเราแล้วก็คนที่นั่งมาด้วยนะครับว่าเดินทางมาจากไหนทำอะไรกำลังจะไปไหน แล้วก็คุยกันปกตินะครับ ซึ่ง ทุกคนเลยเนี่ยเราครับมารู้ตัวกันตอนที่ อ่ารถนะครับ เหมือนเปลี่ยนเส้นทางกระทันหัน แล้วก็ส่งตรงหน้าสถานีรถไฟตอนกลางคืน ที่เปลี่ยวเปลี่ยวมาก และเขาบอกว่าจุดนี้ครับเป็นจุดที่จะต้องนั่งรถไฟเพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมืองต่อครับผม แล้วก็เขาครับจอดให้เราลงแล้วก็แจ้งมาว่าเนี่ยเรา drop คุณได้ถึงแค่จุดนี้นะนี้ครับ แล้วก็เราครับโดนเรียกค่าบริการกันคนละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ทั้งคู่เลยก็คือต้องจ่ายนะครับ ทั้งหมดสองร้อยเหรียญ ก็จังหวะนั้นครับก็คือทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่าของทั้งหมดของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในรถของเขาด้วย และเขาก็เหมือนอ่าต้องให้เราลงจุดนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งเลยครับว่าเราควรจะเช็คข้อมูลอะไรให้ดีกว่านี้ เพราะว่ารูปแบบครับของสแกมเมอร์เดี๋ยวนี้ครับแนบเนียนมากทั้งเรื่องของรถเรื่องของการพูดเรื่องของยูนิฟอร์มนะครับที่โน่นครับก็หากเราศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตให้ดีตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ terminal นะครับที่รถ Uber แล้วก็ Lyft สามารถมารับได้ ก็จะไม่พลาดในจุดนี้ไปนั่นเองครับ ครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ผมโดน scam เรื่องการเดินทางครั้งแรกครั้งครั้งที่สองใช่ครั้งที่สองเลยที่ไปในอเมริกา ซึ่งก็จำจำมาถึงทุกวันนี้เลยครับ การไปครั้งต่อไปก็จะคิดว่าคนจะรอบคอบมากกว่านี้อยากที่จะแชร์นะครับ ให้ทุกๆคนได้ฟังกันครับ ก็ อี พี นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นะครับ แล้วก็ฟังเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอในวันนี้ครับ